สวัสดีครับ บุญมีสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ ตื่นเช้ามานะคะ เนี่ยค่ะ ตื่นเช้ามาก็มีถ้วยอาหารวางรอ เช้ามาก็จะต้องเรียกแม่นะคะ แต่ว่า เวลาช่วงที่เขาเรียกแม่กิ่งก็พยายามที่จะ เอ่อ ถ่ายคลิปให้ แต่พอดีไม่ได้เปิดไฟมันก็จะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ พอพอช่วงที่แม่ลุกเปิดไฟเขาก็จะไม่เรียกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้ให้พ่อพ่อแม่เห็นช่วงเวลาที่เขาเรียกแม่นะคะ แต่ไม่เป็นไรแม่ตื่นมาแม่ก็จะเอาเนี่ยค่ะ เอาอาหารเอาน้ำมาวางไว้ให้ และเดี๋ยววันนี้จะมีมีน้องใหม่ น้องใหม่สองตัวที่เป็นเคสของแม่เกียงนะคะ ที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญจะมารับพรุ่งนี้เนาะ ก็ไปรับ แม่กิ่งไปรับมาถึงบ้านแม่กิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ ดูให้ให้ดูเขานิดนึง เขาแม่กิ่งเอาเข้าไว้ในกรงกันค่ะ คนหนึ่งจับได้นะคะ แต่ว่าคนหนึ่งเขา จะไม่ให้จับ เขาจะไม่ให้จับ เขาจะกลัว เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเขา เอ่อ ช่วงที่อยู่ที่โรงพยาบาลเขาจะตื่นกลัวค่ะ เพราะมีหลุดออกไปแล้วหมอไล่จับมีประมาณนั้นนะ เนี่ยค่ะ สาวน้อยคนนี้น่ารักจับได้ค่ะ ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยเลย ดูเอ็นดูนะคะ หน้าตาเขาน่าเอ็นดู น่าเอ็นดู คนนี้จับได้แม่ก็เลยเอาออกจากตะกร้าใส่ในกรงนะคะ แต่อีกคนนึงจับไม่ได้เนาะ แล้วก็นี่สุดหล่อของเราทองหยิบครับ หนุ่มหล่อทองหยิบอีกคนนึงนะคะ หนุ่มหล่อประจำบ้านตระกูลทองอีกคนนึง กระปุกลูกของเรา หล่อแล้วลูก หล่อแล้วไม่ต้องแต่งตัวแล้ว หล่อแล้วครับ สุดหล่อของแม่หล่อแล้วครับ แค่นี้ก็พอแล้วลูก อุ้ย แค่นี้ก็ใจละลายแล้ว อันนี้หนุ่มน้อยทองอินนะคะ หนุ่มน้อยทองอิน รุ่นรองลงมาเนาะ แล้วก็นี่พี่สายครับ พี่สายของเรา ช่วงนี้ต้องกลับมากินยาเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ เพราะว่าอื้อไม่ออกเนาะ เพราะว่าอาหารที่เป็นอาหารไฟเบอร์ของน้องมันไม่มีให้น้องกินค่ะ น้องก็เลยไม่ได้อื้อ ก็เลยต้องกลับมากินยาเหมือนเดิมค่ะ อ่ะคนสวย ดูแม่ทองเพิ่มนะคะ อันนี้แม่ทองเพิ่มของเราเนาะ ดูท่านอนสิเนี่ย โอ้ยนอนอืดเต็มเลยลูก เด็กไซต์ก่อสร้างนะคะ แม่ทองเพิ่มของเรา เป็นน้องแมวที่มาจากไซต์ก่อสร้างที่คนงานก่อสร้างเอา น้องมาเลี้ยงดู แล้วก็พอเอ่อย้ายย้ายเอ่อที่ก่อสร้างใหม่ก็ไม่เอาน้องไปด้วยนะคะ ปล่อยน้องทิ้งไว้ เลยได้มาอยู่ด้วยกันกับแม่กิ่งนะคะ เริ่มจากที่ หาบ้านให้ค่ะ หาบ้านให้แล้วก็ไม่มีใครเอา อยู่ไปได้ไม่นานก็กลับกลายเป็นท้องนะคะ พอท้องคนที่ไปเห็นเขาก็สงสาร ก็เลยเอามาไว้แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้นะคะ ก็เลยต้องรับมาค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย ทองเพิ่ม ทองเติม ทองเต็มนะคะ ทองอ้น ทองอ้น สาวน้อยของเราอีกคนนึงนะคะ ที่เดิน เดินตามแม่นะคะ เดินตามแม่ให้แม่หิ้วกลับบ้านเนาะ ทองอ้น ทองอ้น อันนี้ก็เป็นสาวน้อยอีกคนนึงค่ะ ที่เดินตามแม่ เรียกแม่อยู่ข้างทางนะคะ อยากมาอยู่กับแม่ใช่ไหมลูก อยากมาอยู่กับแม่ เงยหน้าดีๆสิลูกทองอ้น ฮะ เงยหน้าดีๆหน่อยเร็ว เริ่มโตเป็นสาวแล้วนะคะ แต่ก็ยังโตไม่ไม่ตัวใหญ่เท่ากับน้องๆค่ะ สำหรับทองอ้นของเรา ทองพูนขี้ดื้อครับ ทองพูนขี้ดื้อ ว้าย หาว หาวขนาดนั้นเลยเหรอลูก ถึงจะดื้อแต่ก็น่ารักนะครับ ถึงแม่ทองพูนดื้อทองพูนก็น่ารักครับ แม่ทองมานะคะ ลูกสาว ลูกสาว ตุนตุนขอแต่งตัวก่อนนะคะ อันนี้อะไรอะลูก หือ อุ้ย ขนฟูฟ่องเนี่ย ห่วงกลัวแต่จะไม่สวยนะคะ สำหรับสตูลน้อยของเรา นอน นอนลงเต็มหลุมอวกาศเลยนะคะ หนูทองเต็มค่ะ ทองเต็มลูกแม่ทองเพิ่มค่ะ อันนี้ก็อีกคนหนึ่งที่นอนเต็มกระบะเลยนะคะ นอนเต็มอ่างเหมือนกัน เต็มสมชื่อค่ะ รุ่นนี้ก็มาอยู่กับแม่กิ่งตั้งแต่เพิ่งคลอดเหมือนกันนะคะ เพิ่งคลอดได้ไม่นานเนาะ ลืมตาแล้วก็มากันค่ะ สำหรับแม่ลูกกลุ่มนี้ทองเพิ่มทองเติมทองเต็มนะคะ แมวส้มตัวเมียนะคะ วันนี้ถุงทองอยู่ข้างหลังนะคะ ถุงทองอยู่กับพี่ๆข้างหลังค่ะ อยู่กับพี่ๆน้องๆข้างหลังนะคะ อ่ะทองกวาวทองกวาว ดูอ้อนแม่นะคะ อ้อนแม่ แต่ละคนอยากอ้อนแม่กันนะคะ พี่ทิวครับ ทองสุกทองสุก นี่ก็อยากอ้อนอีกคนนึงค่ะ ทองสุกของเรา น้ำโชคครับ ไปไหนลูกไปไหน ฮะ น้ำโชคนะคะกระปุกลุก กระปุกลุกมากเลย กินอาหารน่ะลูก น้ำโชคน้องเป็นแมวน่ารักนะคะ ไม่ค่อยเกเร เขาจะชอบอยู่เงียบๆ วิ่งบ้างสิลูก ฮะ น้ำโชควิ่งบ้าง แต่ก็วิ่งกระโดดขึ้นกระโดดลงชั้นข้างบนนะคะ อ่ะทองสุกทองสุกอ้อนแม่ทำไมลูก เออ เขาก็มีวิ่งเล่นของเขาค่ะ แต่ว่า แต่ว่ารู้สึกว่าท้องจะแน่นมากเลยนะคะ แน่นมากสำหรับ น้ำโชคเนาะ สายตาปิ๊งปิ๊งครับ น้ำโชคหล่อไหมครับ เดี๋ยวยังไงดูความน่ารักของเด็กๆไปนะคะ แต่ละคนแต่ละคนเยอะเยี้ยเยอะเยี้ยเนี่ยค่ะ อุ้ยคนฉวยเนี่ย คนฉวยเนี่ยตามอ้อนแม่ไม่หยุดเลย ฮะ จ๋าจ๋าจ๋าดำน้อยของแม่ว่าไงลูก ฮะ ดำน้อยทองสุกนะคะ ดำน้อยทองสุกอ้อนแม่ตลอด แม่เดินไปไหนนางจะวิ่งตามเรียกแม่นะคะ เป็นแมวเอ่อดำที่ขี้อ้อนมากมายค่ะ หลุยครับ หลุยกับลาเต้ค่ะ หลุยกับลาเต้ เด็กๆสบายดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กในบ้านหรือหลังบ้านนะคะ ทุกคนสบายดีมีความสุขดีค่ะ ลิซ่าน้อย กำไลทองกำไลทองกับลักกี้นะคะ อ่ะแม่กำไลทองอู้โอ้เล็บเกี่ยวเล็บเกี่ยวเล็บเกี่ยวเสื้อแม่ รู้แล้วรู้แล้วอ้อนแม่รู้แล้วแม่รู้แล้วลูก เออไปไหนไปไหนกำไลทองไปไหนลูก ฮะ อ่ะไปไหน มานั่งเล่นข้างล่างแม่ จ้าจ้าเดี๋ยวแม่อุ้มลูกเดี๋ยวแม่อุ้มเดี๋ยวแม่อุ้ม เออเดี๋ยวแม่อุ้มหนูเดี๋ยวแม่อุ้มหนูนะลูกนะ อุ้ยอย่างนี้จะไม่ให้หลงรักได้ยังไงคะเนี่ย อ้อนเก่งขนาดนี้เนี่ย งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณค่ะ